ครับสวัสดีครับผมจารึกนะครับที่ปรึกษาการขาย Ford Auto Gallery ปทุมธานีนะครับผมวันนี้นะครับผมมาส่งมอบรถนะครับ พี่จตุรงค์นะครับที่โชว์รูม Ford Auto Gallery ปทุมธานีเลยนะครับพี่จตุรงค์นะครับมาจากต่างจังหวัดเลยนะครับเพื่อจะมารับมอบรถ Ford Ranger เอ็กซ์ แอล Plus ตัวนี้นะครับแต่งนะครับมีการตกแต่งให้นะครับผมแล้วก็ผมเข้าใจว่าลูกค้านะครับลูกค้าส่วนใหญ่นะครับผมเด็ก อาจจะเป็นผู้ชายด้วยนะครับผมชอบแบบออกรถมาเลยแต่งครบจบที่เดียวเลยนะครับผมยังไงก็ ของ Ford นี่ครับมีการตกแต่งให้นะครับผมจบที่เดียวเลยที่ศูนย์บริการเราเลยนะครับผมเดี๋ยวขอถามความรู้สึกของพี่จตุรงค์หน่อยครับว่ารู้สึกยังไงติดต่อทางด้านไหนนะครับผมเป็นยังไงเห็นรถแล้ว happy ไหมครับสวัสดีครับพี่
ครับสวัสดีครับ
ครับผม
ครับผมจตุรงค์นะครับ ก็รู้สึกนะครับได้มีเกียรติที่ได้มาออกรถที่นี่นะครับ ผมก็ดูในจาก YouTube นะครับ ดูจากพี่จารึกนะครับ ผมก็ศึกษาไปเรื่อยๆดูไปเรื่อยๆนะครับ ก็ตัดสินใจสอบถามพี่เขาไปก่อนครับ ทีแรกก็ สอบถามปุ๊บให้พี่ช่วยช่วยเรื่องรถครับ ผมติดรถคันหนึงก็พี่ก็ช่วยเดี๋ยวผมก็ขายปุ๊บก็โอนจองเลยครับ ก็ไฟแนนซ์ก็ผ่านง่ายครับสามสี่วันไม่เกินอาทิตย์ครับ ผ่าน ก็เมานี้ก็รู้สึกประทับใจนะครับในการออกรถนะครับ ครับก็ประทับใจมากครับขอบคุณครับ
ครับผมขอบคุณครับ รถคันนี้นะครับแต่งมาออกมาได้สวยนะครับผมและตามสไตล์ที่ลูกค้าต้องการอยากได้แบบไหนขอให้บอกครับคันนี้ครับเด่นๆเลยนะครับฝากระโปรงเป็นสกู๊ปฝากระโปรงแรดนะครับแล้วก็มีอะคริลิกที่เราไม่ค่อยได้เห็นอะคริลิกคือเป็นสี จะเป็นสีโครเมียม นะครับผมให้ตัดกับสีตัวรถนะครับคันนี้นะครับเดี๋ยวต้องไปต่างจังหวัดแล้วนะครับระดับเดี๋ยวมาดูกันนะครับว่ามีการตกแต่งอะไรบ้างนะครับสำหรับคลิปนี้นะครับต้องขอตัวก่อนนะครับขอบคุณมากนะครับพี่ครับ พบกันอีกแล้วนะครับสำหรับผมนะครับจารึกนะครับที่ปรึกษาการขาย Ford Auto Gallery ปทุมธานีนะครับผม สามารถที่จะติดตามนะครับช่องผมได้นะครับที่พิมพ์คำว่าจารึก Ford ได้เลยนะครับแล้วก็กดติดตามให้ด้วยนะครับผมก็คือแฟนนะครับแฟนที่ชอบ Ford นะครับ Ford Everest หรือว่า Ford Ranger นะครับทุกรุ่นก็นะครับกดติดตามแล้วก็สามารถที่จะดูคลิปใหม่ๆหรือการตกแต่งของ Ford นะครับผมได้เลยนะครับเพราะว่าลูกค้าทางลูกค้า Ford นะครับผมเข้าใจว่าส่วนใหญ่นะครับผมก็คืออยากได้รถที่นะครับที่มีคุณภาพนะครับของ Ford มีคุณภาพอยู่แล้วนะครับแล้วก็มีการตกแต่งนะครับการตกแต่งมาจาก โชว์รูมเลยนะครับคือออกรถใหม่ป้ายแดงนะครับก็มีการตกแต่งฟรีนะครับผมตกแต่งให้เลยนะครับผมก็ตกแต่งแล้วก็โดนใจด้วยนะครับผมตัวนี้นะครับผมจะเป็น Ford Ranger เอ็กซ์ แอล Plus นะครับผม เอ็กซ์ แอล Plus ตัวนี้เป็นสี่ประตูนะครับราคาก็ เบาๆนะครับเป็นเอ่อที่ทุกคนก็สามารถจับต้องได้นะครับ เจ็ดแสนสี่หมื่นเก้าพัน บาทนะครับผมตัวนี้นะครับเครื่องยนต์นะครับอยู่ที่ สองจุดศูนย์ ลิตรนะครับผมแล้วก็พร้อมกับ วี จี Turbo นะครับ Intercooler นะครับผมแรงม้านะครับผมจะอยู่ที่หนึ่งร้อยหกสิบแรงม้านะครับส่วนแรงบิดตัวนี้นะครับผมจะอยู่ที่สามร้อยแปดสิบห้านิวตันเมตรนะครับ ส่วน standard ที่มาจากโรงงานคือล้อแม็ก จะเป็นล้อแม็กขอบสิบหกนะครับแต่ตัวนี้ คันนี้นะครับผมจะเป็นนะครับแต่งล้อแม็ก เป็นขอบสิบแปดให้นะครับผมพร้อมกับยางออฟโรดนะครับลายดอกไม้นะครับล้อแม็กตัวนี้นะครับผมเป็นที่นิยมกันนะครับก็คือออกรถ Ford แล้วก็ได้แต่งนะครับแต่งมาให้สุดๆเลยนะครับ ไม่ต้องไปตกแต่งอะไรเพิ่มเติมนะครับผม ตัวนี้นะครับผมพวงมาลัยนะครับจะเป็นพวงมาลัย power แบบผ่อนแรงแบบไฟฟ้านะครับผมนะครับแล้วก็การปรับกระจกต่างๆนะครับจะเป็นกระจกของไฟฟ้านะครับแค่สัมผัสเดียวฝั่งด้านคนขับนะครับ ระบบตัวนี้นะครับความปลอดภัยนะครับจะมีถุงลมคู่หน้านะครับผมแล้วก็ระบบป้องกันล้อล็อกก็คือ เอ่อ เอ บี เอส นะครับผมแล้วก็ระบบกระจายแรงเบรกนะครับ อี บี ดี นะครับผมแล้วก็กุญแจนิรภัยนะครับตัวนี้จะมีกุญแจนิรภัยให้ด้วยนะครับ ตัวนี้นะครับที่เราออกรุ่น เอ็กซ์ Plus ตัวนี้นะครับผมคือนะครับผมการตกแต่งเนี่ยแต่งราคานี่ดูรถนะดูหรูมีพรีเมียมนะครับผมก็ลูกค้านะครับที่ออกรถไปนะครับก็ไม่จำเป็นต้องไปแต่งหล่อเพิ่มเติมนะครับคือจบที่เดียวเลยนะครับผมเดี๋ยวคันนี้นะครับผมจะพามาดูกันเลยว่า Ford Ranger เอ็กซ์ Plus ตัวนี้นะครับผมมีการตกแต่งอะไรบ้างนะครับผมเดี๋ยวจะพามาดูที่ ด้านหน้ากันเลยนะครับผม เดี๋ยวผมจะไล่ตั้งแต่ด้านบนเลยนะครับผมด้านบนนะครับสกู๊ปฝากระโปรงนะครับตัวนี้นะครับจะเป็นทรงแรดนะครับที่รู้กันเลยนะครับทรงแรดตัวนี้นะครับจะเป็นทรงแรดฝากระโปรงขนาดใหญ่นะครับฝากระโปรงขนาดใหญ่ตัวนี้นะครับผมเนี่ยที่เราเห็นนะครับจะเป็นสีดำด้านนะครับตัดกับสีดำเงานะครับจะเป็นสีทูโทนนะครับตัวนี้นะครับให้ความโดดเด่นนะครับ แล้วก็สวยงามนะครับคันนี้สวยเลยนะครับแล้วมีเพิ่มเติมเข้ามาวันนี้นะครับผมที่อาจจะไม่มีใครได้เห็นเลยนะครับผมก็คือคำว่า Ranger Ranger ตัวนี้นะครับผมมันจะเป็นนะครับอะคริลิกนะครับเป็นสีบรอนซ์เงินนะครับ ตัดนะครับกับสีดำเลยนะครับผมให้ความสวยงามนะครับผมผมชอบเลยทีเดียวนะครับคันนี้นะครับ กระจังหน้านะครับหรือว่านะครับชุดกันชนหน้าต่างๆนะครับชุดตัวนี้นะครับผมจะเป็นชุดแต่ง เอฟ หนึ่งห้าศูนย์ Spider นะครับ เอฟ หนึ่งห้าศูนย์ Spider ตัวนี้นะครับเป็นชิ้นงานนะครับที่เนียนนะครับแล้วก็สวยงามนะครับอุปกรณ์การตกแต่งนี่ที่ได้มาตรฐานนะครับฟอนต์นะครับ FORD ตัวนี้นะครับจะทำเป็นสีดำนะครับผมกระจังหน้าขนาดใหญ่นะครับเป็นคง เอกลักษณ์ของ Spider เลยนะครับ ส่วนชุดครอบต่างๆนะครับโดยรวมเลยนะครับชุดครอบนะครับก็คือคอนเซปต์ก็คือตัดเป็นสีดำด้านนะครับดำด้านนะครับตัดกับสีดำเงาของตัวรถนะครับ ล้อแม็กนะครับตัวนี้ล้อแม็กนะครับจะเป็นล้อแม็กลายดอกไม้นะครับลายดอกไม้ตัวนี้นะครับจะเป็นล้อแม็กขอบสิบแปดนิ้วนะครับ แล้วก็ยางนะครับยางจะเป็นยางฮันคุกนะครับผมเป็นยางออฟโรดเลยนะครับ โดดเด่นนะครับล้อแม็กขอบสิบแปดนิ้วนะครับตัวนี้นะครับผมจะติดไฟตัดหมอกเพิ่มให้ด้วยนะครับของ เอ็กซ์ Plus ตัวนี้นะครับจะไม่มีไฟตัดหมอกมาให้นะครับ ต่อมานะครับไล่มาที่สติกเกอร์นะครับผมสติกเกอร์ตัวนี้นะครับผมจะการตกแต่งตามที่ลูกค้าอยากได้เลยนะครับก็คือ นะครับ เอฟ หนึ่งห้าศูนย์ นะครับแล้วก็มีรูปม้าด้วยนะครับตัวนี้นะครับคือคอนเซปต์ของคันนี้นะครับผมก็คือการตกแต่งที่สติกเกอร์จะไม่ได้เยอะมากนะครับผมแล้วมีนะครับสติกเกอร์นะครับด้านหลังนะครับ Ranger Ford Performance นะครับแล้วก็เป็นลายสาดโคลนนิดๆนะครับผม เพื่อให้ตัดกับสีดำนะครับผม ต่อมากันศาสตร์นะครับก็จะติดให้นะครับเป็นอุปกรณ์มาตรฐานให้อยู่แล้วนะครับผมก็คือ ราวหลังคานะครับตัวนี้ผมก็จะทำเป็นสีดำด้านนะครับเป็นราวหลังคาให้นะครับ roll bar เหล็กนะครับตัวนี้จะเป็นของ Outlander นะครับหรือลูกค้าอยากได้แบบไหนก็บอกได้แต่ตัวนี้ผมเป็น Outlander นะครับผม เป็นแบบสี่ขานะครับแล้วก็จะมีไฟเบรกนะครับจะมีไฟเบรกดวงที่สามให้ด้วย นะครับตัวนี้ โดดเด่นนะครับแล้วก็คุ้มค่าคุ้มราคานะครับคันนี้ ชุดสไปเดอร์ตัวนี้นะครับจะจะมีคิ้วล้อนะครับคิ้วล้อนะครับขนาดหกนิ้วนะครับ ตัวนี้แถมให้ไปด้วยนะครับ ชุดครอบเหมือนเดิมนะครับเป็นสีดำด้านนะครับแล้วก็ นะครับ ด้านท้ายนะครับ ตรงกระบะนะครับลายสติกเกอร์นะครับจะเป็นคำว่า Ranger นะครับเป็นลายนะครับหัวแหลมนะครับ เป็นกราฟิกหัวแหลมนะครับผม ส่วนการชนนะครับการชนด้านท้ายตัวนี้นะครับจะเป็นของ Outlander นะครับแบบโอบข้างเลยนะครับผมก็คือการการชนนะครับทั้งด้านข้างท้ายนะครับผมโอบไปถึงด้านด้านหลังเลยนะครับผมก็เป็นการชนตัวนี้นะครับผมมันจะเป็นของ Outlander ตัวนี้จะเป็นพิเศษนะครับจะมีไฟถอยนะครับที่เราเห็นกันนะครับไฟถอยก็คือ อยู่ทั้งสองข้างนะครับแล้วก็มีห่วงลากจูงนะครับผมแล้วก็มีหัวบอลลากเรือนะครับผมหัวบอลตัวนี้ครับจะเป็นการแต่งเท่ๆนะครับแต่ส่วนใหญ่ที่เราเห็นกันก็คือจุดตรงนี้เราจะเอาไว้ลากเรือนะครับผมเป็นการตกแต่งที่เท่นะครับผม Ford Ranger เอ็กซ์ แอล Plus ตัวนี้นะครับผมเป็นการแต่งที่สุดคุ้มนะครับผมแล้วเรามาดูด้านในกันบ้างนะครับ ภายในนะครับผมตัวนี้ผมจะทำเป็นด้ายนะครับเป็นด้ายสีน้ำเงินนะครับตามที่ลูกค้าต้องการนะครับแล้วก็ด้านนะครับเป็นขีบนะครับขีบตัวนี้นะครับก็จะเป็นสีน้ำเงินเช่นเดียวกันนะครับทำเป็นเบาะหนังให้นะครับเพราะ Ford Ranger เอ็กซ์ แอล Plus ตัวนี้มันจะยังไม่มีเบาะหนังนะครับแต่อันนี้เป็นการการตกแต่งให้นะครับ พวงมาลัยที่ผมบอกไปนะครับจะเป็นพวงมาลัยไฟฟ้านะครับผมมีน้ำหนักเบานะครับ เกียร์ตัวนี้นะครับจะเป็นเกียร์หกสปีดนะครับผมเป็นเกียร์แมกนอลนะครับผม โทนภายในนะครับก็จะเป็นสีดำนะครับคือคันนี้นะครับผมเป็นสีดำดุมากเลยนะครับทั้งภายในนะครับผมแล้วก็ภายนอก เดี๋ยวคันนี้นะครับจะไปส่งมอบเอ่อจะส่งมอบลูกค้านะครับที่โชว์รูมนะครับวันพรุ่งนี้เช้านะครับเดี๋ยววันนี้พอดีแต่งเสร็จนะครับแล้วก็เช็คความเรียบร้อยนะครับในการเอ่อการตกแต่งให้กับลูกค้านะครับผมถ้าลูกค้าท่านใดสนใจนะครับก็อย่าลืมเอ่อโทรมาหาผมนะครับหรือว่าแอดไลน์ได้นะครับผมจารึกนะครับที่ปรึกษาการขาย Ford Auto Gallery ปทุมธานีนะครับผมอยากได้ชุดแต่งแบบไหนโทรมาคุยนะครับหรือไลน์คุยกันได้นะครับ เราสามารถที่จะตกแต่งตามใจลูกค้าได้เลยนะครับคุยในเงื่อนไขนะครับพิเศษได้เลย นะครับ เดี๋ยวสำหรับคลิปนี้นะครับผม ต้องขอตัวก่อนนะครับถ้าลูกค้านะครับอยากจะดูคลิปใหม่ๆนะครับหรือว่าคลิปที่การตกแต่ง Ford สวยๆนะครับก็ สามารถเข้าไปดูที่ช่องผมได้นะครับกดเข้าไปที่จารึกได้เลยกดที่ช่องผมนะครับแล้วก็จะมีคลิปสวยๆนะครับแต่ละคันนะครับให้ดูการการส่งมอบนะครับหรือว่าการรีวิวจากลูกค้าได้เลยนะครับสำหรับคลิปนี้นะครับต้องขอขอบคุณมากนะครับสวัสดีครับ